สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับภาพยนตร์ล่าระห่ำบทใหม่จากจักรวาลนักล่าที่ทุกคนรู้จักกันดี Predator Badlands หรือ Predator แดนเถื่อน ภาคล่าสุดที่หลายคนบอกว่ามันคือการรีเซ็ตแฟรนไชส์ Predator ในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เรื่องนี้ไม่ได้เล่าผ่านมุมของมนุษย์ แต่จะให้เราเห็นโลกในมุมของผู้ล่าเอง เมื่อเขากลายเป็นผู้ถูกล่า บทนำและแนวคิดของเรื่อง Predator Badlands เป็นผลงานกำกับของแดน ทรัคเทนเบิร์ก ผู้เคยฝากฝีมือไว้ใน Prey สองพันยี่สิบสอง ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก และคราวนี้เขากลับมาอีกครั้งพร้อมแนวคิดที่ใหญ่กว่าเดิม เนื้อเรื่องไม่ได้เกิดบนโลกครับ แต่บนดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าเคอริส คาลิส ดาวรกร้างสุดโหดที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตดุร้าย ที่นี่คือสนามประลองแห่งความตายสำหรับเผ่าพันธุ์นักล่าเยาเจีย หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Predator แต่จุดหักคือ ตัวเอกของเรื่องเด็ก เด็ก กลับเป็น Predator ที่ถูกขับออกจากฝูง เขาไม่ได้เป็นผู้ล่าอีกต่อไปแต่เป็นคนที่ถูกล่าในดินแดนที่ไม่มีใครปราณี สรุป โครงเรื่องโดยไม่สปอยหนัก เรื่องเริ่มต้นขึ้นเมื่อเด็กถูกตราหน้าว่าเป็น Predator ที่อ่อนแอ เขาถูกเนรเทศออกจากชนเผ่า และต้องเอาชีวิตรอดบนดาวเคอริสเพียงลำพัง ในขณะเดียวกันเขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อทีอา ตีอา ซึ่งรับบทโดยเอลแฟนนิง แต่เธอไม่ใช่มนุษย์ทั่วไป เธอคือซิน Synthetic Human หุ่นยนต์จากบริษัท Weyland Yutani บริษัทเดียวกับที่ปรากฏในจักรวาลเอลีอัน ทีอามีภารกิจลับบางอย่างบนดาวเคอริส และชะตาก็เล่นตลกให้เธอต้องร่วมมือกับ Predator ที่ถูกขับไล่ ทั้งสองจึงกลายเป็นพันธมิตรจำเป็นเพื่อเอาชีวิตรอดจากสัตว์ร้ายและ Predator กลุ่มอื่นที่พร้อมจะฆ่าพวกเขาได้ทุกเมื่อ จากนั้นตัวหนังก็จะพาเราเข้าสู่โหมดผจญภัยสุดดิบเถื่อน เต็มไปด้วยฉากการต่อสู้และหักดิบและเลือด จุดเด่นของหนัง มุมมองใหม่ของแฟรนไชส์ ภาคนี้ไม่เล่าผ่านมุมมองของมนุษย์เลย เราได้เห็นวัฒนธรรมและจิตใจของเผ่าเยาเจียแบบลึกซึ้ง มีทั้งความเจ็บปวดความโดดเดี่ยว และความหมายของเกียรติในการล่า โลเคชั่นสุดโหด ดาวเคอริสถูกออกแบบให้มีภูมิประเทศหลากหลาย ทะเลทราย หนองน้ำกรด ถ้ำพลังงานสีฟ้า ทุกพื้นที่คือกับดักทั้งจากธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตต่างดาว งานภาพในเทรลเลอร์ดูโหดดิบและมีโทนคล้าย Dune Prey ผสมกัน การเชื่อมกับจักรวาลเอลีอัน การมีชื่อบริษัท Weyland Yutani ทำให้ Badlands เป็นสะพานที่อาจเชื่อมกับเอลีอันหรือ เอ วี พี ในอนาคต นี่อาจเป็นก้าวสำคัญของการรวมจักรวาลไซไฟที่แฟนๆ รอคอย ทีมการเอาชีวิตรอดของผู้ล่า ครั้งนี้ผู้ล่ากลายเป็นเหยื่อของระบบชนเผ่าตัวเอง เหมือนหนังต้องการให้เราเข้าใจว่า แม้แต่สัตว์นักล่าก็มีความกลัวมีจุดอ่อน และมีศักดิ์ศรีที่ต้องปกป้อง จุดที่อาจทำให้คนดูลังเล แม้จะมีคอนเซปต์ที่น่าสนใจ แต่ก็มีข้อสังเกตบางอย่างครับ แฟนรุ่นเก่าอาจรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ Predator แบบที่คุ้นเคย เพราะไม่มีทหารไม่มีมนุษย์ถือปืนยิงตอบโต้แบบภาคเก่า โทนเรื่องออกแนวดราม่าไซไฟมีจังหวะช้าในบางช่วง และถึงแม้จะเป็นภาคอิสระไม่ต้องดูภาคก่อนก็เข้าใจได้ แต่คนที่ไม่รู้จักจักรวาล Alien Predator อาจงงกับคำศัพท์และฉากหลังบางจุด แต่สำหรับคนที่ชอบหนังแนว Survival Sci-Fi หรืออยากเห็นมุมใหม่ของเผ่าพันธุ์ Predator เรื่องนี้ถือว่าน่าดูมาก ความรู้สึกหลังดูรีวิวส่วนตัว ส่วนตัวผมคิดว่า Predator Badlands คือภาคที่กล้าหาญที่สุดของแฟรนไชส์นี้ มันไม่พยายามขายของเก่าแต่มาแนว reimagining เต็มตัว ทั้งโทนภาพการเล่าเรื่องและตัวละครหลักที่มีชั้นเชิงกว่าภาคก่อนๆ ถ้า Prey คือการย้อนไปเล่าจุดเริ่มต้นของผู้ล่า ภาคนี้ก็คือการก้าวไปข้างหน้าในอนาคต โลกของนักล่าที่ไม่เหลืออะไรให้เสียอีกแล้ว นักแสดง reimagining ทำได้ดีมากในบทซินที่มีความเป็นมนุษย์สูง และเคมีระหว่างเธอกับ Predator เด็กกลับกลายเป็นหัวใจของเรื่องอย่างไม่คาดคิด แม้หนังจะยังมีจังหวะที่บางคนอาจรู้สึกว่าช้า แต่พอถึงช่วงท้ายฉากต่อสู้และความหมายของเกียรติที่ถูกเปิดเผย มันทำให้ผู้ชมรู้สึกว่านี่แหละคือ Predator ภาคที่โตที่สุด สรุปท้ายคลิป โดยรวมแล้ว Predator Badlands คือการคืนชีพของแฟรนไชส์ Predator ในมุมมองที่สดใหม่เข้มข้น และเต็มไปด้วยความหมายของคำว่าผู้ล่า หากคุณคือแฟนของ Prey หรือชอบหนังไซไฟแนวเอาชีวิตรอด เรื่องนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ คุณคิดยังไงกับแนวคิดของการให้ Predator กลายเป็นตัวเอกในภาคนี้ แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้า กับหนังล่าระห่ำที่จะทำให้คุณลืมหายใจ ขอบคุณที่รับชมครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาภาพยนตร์ที่มากกว่าความสนุก ที่นี่อาจเป็นเรื่องราวที่คุณตามหา ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากเราที่ YouTube A Story for You.